วิธีขั้นแรกพี่น้องค่ะ เราก็จะมาแช่ข้าวก่อนเนาะ แช่ข้าวก่อน ล้างข้าวให้สะอาด ล้างน้ำข้าว น้ำข้าวมานี่มีประโยชน์เด้ ก็คือ น้ำข้าวหมาเนาะ เราสามารถเอาไปใส่ผักดองผักกาดดองได้ น้ำข้าวหมาบางคนก็จะใช้ข้าวนึ่งที่ทำผักกาดดองแล้วแต่ มีหลายวิธี อันนี้เราล้างน้ำแล้วเนาะ สามน้ำพี่น้อง เราก็สิแช่ไว้สักครึ่งชั่วโมง นี่เราก็สิปอกบักพร้าวแล้วนะพี่น้อง ให้หลานซอย วันนี้หลานมาเป็นลูกมือ เราจะทำวันนี้ข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียว
เอานี่ออก เล่มเห็นมันออกมาแล้วเขาขูดตรงนั้นเนาะพี่น้องโอเค นี่
ข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วงเอา นี่บักม่วงเฮา ม่วงเฮาที่สุกละ ดีก็ทิ้งไปเสียดายพี่น้อง มะม่วงเรา ลูกสวยๆ เห็นปะมันจะมีน้ำ
มีจานหรือเปล่า
ไปละ นะถ่ายลงกับตำตำมันเห็นน้ำมันตำตำอ๋อมีน้ำแค่เนี้ย
ไม่เห็นจานมันอยู่เอ้ย มีวะ
มาดูดูใกล้ๆโอ
อู้เห็นจานอะไรอะ
้ เห็นไหมเห็น
จานไม่ค่อยใหญ่
นี่ดูยาวไหมหาปิดกัน
นี่
เห็นปะ
เนื้อขาวๆ
ขาวขาว
เจ้าเจ้า
อืมเจ้ามันหากินคนละเนื้อมะพร้าวขาวๆโอเคปิดหนึ่งเข่าแล้วพี่น้องข้าวสุกแล้วเรามาดูกันข้าวสุกแล้วพี่น้องเราก็สิมารอให้มันเย็นนะจักอีกสิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีพอละเราข้าวเย็นก่อนเราก็สิมาคั่นน้ำกะทิไว้ คั่นน้ำกะทิไว้รอรอให้ข้าวมันเย็นๆหน่อยกากบักพร้าวเนี่ยค่ะเราได้น้ำกะทิหมดแล้วพี่น้อง คือเราสามารถที่จะมาทำน้ำมันสกัดเป็นน้ำมัน หรือว่าตากเนี่ยเป็นที่เราทาผิวทาผิวก็ได้ ขี้บักพร้าวเนาะ กากมัน เราก็สิมาตั้งกะทิค่ะ เราก็จะมาตั้งกะทิใส่ไฟ อุ่นใส่เกลือไปประมาณ ครึ่งปลายช้อนหน่อย ตามด้วยน้ำตาล เมื่อกับสิเลยเนี่ยพี่น้องคั่นหัวกะทิใหม่ๆสดๆ คั้นกะทิสดๆ มือยังมีกากกะทิกากมะพร้าวอยู่ ช้อนที่สอง สามช้อน สี่ช้อนอะไรเลย แล้วแต่ผู้ใดมักหวานมักหลายได้พี่น้องผู้ใดหวานหน่อยก็แล้วแต่ แล้วแต่ความชอบความหวานแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ถ้าบ้านใส่สี่ช้อนพอละ รอให้ กะทิเดือดก่อนเนาะเย็นแล้วพี่น้องพอเย็นแล้วเราก็จะมาเทใส่ เทเลยเนาะพี่น้องไม่ต้องตักเนาะตรงพี่ที่รีตองหลาย เทน้ำกะทิที่เรา ต้มเนาะอุ่นให้มันนั่นแหละ เราก็มาใส่กับข้าวเหนียว โอเค แล้วแต่ผู้ใดมักมันบ่มันเนาะพี่น้อง ทำกินเองง่ายๆอร่อยอร่อย ข้าวเหนียวมะม่วง ใส่กะทิมันๆพี่น้อง แล้วแถวบ้านก็สิใส่เบิดพี่น้อง มักมันๆ ใส่เบิด ก็คนให้มันเข้ากัน มันก็สิเร็วๆเนี่ย แต่เราจะทิ้งไว้ ก็คือ แช่น้ำกะทิใส่กับข้าวที่เรานึ่งไว้เนาะหมักไว้ ทิ้งไว้แช่ไว้จักสามสิบนาทีหรือถึงชั่วโมงก็ว่าไปเนาะพี่น้องเนาะไปเรามารอเบิ่ง นี่เราก็สิอุ่นหัวกะทิไว้พี่น้องไว้โรยหน้ามัน โรยหน้า ข้าวเหนียวมะม่วงเลย หมักไว้ให้ข้าวมัน เข้าอันน้ำกะทิเข้าตูกับข้าวเนาะพี่น้องเนาะ คือแช่ไว้สักสามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมง เพื่อให้มันเข้ากันกับนี่กับข้าวให้มัน แห้งอืดขึ้นมาหน่อยนึงพี่น้องให้มันเซ็ตตัวเพื่อให้ น้ำกะทิกับข้าวเข้าไปน้ำกัน ขอให้มันเข้ารสชาติเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันเข้ารสชาติทั้งภาษาไทยภาษาลาวอย่าถือสาพี่น้อง เราไทยกับตกลาวว่าเรากับตกไทยแบบนี้ เราก็สิมักข้าวเหนียวใส่กับน้ำกะทิไว้แช่ไว้ เพื่อให้มัน เข้าตูกันมีความมันหอมหวานอร่อย เราก็จะมาปอกบักม่วงไว้พี่น้อง ซ้ำซ่าเขามันเซ็ตโต มันเนื้อมะม่วง อร่อยอร่อย ปอกไว้อีก ปอกบักม่วงไว้พี่น้อง นี่มาอีกใกล้ๆ เออเอียงฝั่งนี้ไปอืม ปอกบักม่วงไว้ บักม่วงมันหล่นลมมาพายุมากอะเสียดายพี่น้องเฮ็ดหวานบักม่วงดีกว่าเดี๋ยวก็เยอะเอาหยับมาอีก เออปิดพอละ เสร็จละทุกคนเสร็จละจ้า ข้าวเหนียวมะม่วง ประดับด้วยดอกกุหลาบ เราก็สิมาโรยราดด้วย น้ำกะทิเบาๆ ราดน้ำกะทิเพื่อความมัน ราดน้ำกะทิค่ะพี่น้อง ให้ความมันอร่อยกว่าเก่า ราดด้วยใส่มะม่วงด้วยให้มันมัน เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อย หอมหวาน เรามาตักชิมดูสิว่าอร่อยไหม ข้าวเหนียวมะม่วง อืม มันพี่น้องแซ่บ อร่อย รสชาติ อร่อย นี่พี่น้องคนที่จะมาชิมให้ หลานสาวซิมเฮ็ดแล้วก็ซิมตัวกินเลยไม่ต้องซิมกินเลย ไหนดูสิ
ชื่อ
ตักดีๆ อร่อยไหม
อืมอร่อย
แซ่บป่ะ
ชอบ
บ่หวานหลายนะ บ่มักหวานหลายมันสิอ้วนแต่นี่ก็อ้วนละ <laughs> แซ่บป่ะท่านพี่น้องเพิ่นว่ายกขึ้นมายกถ้วยขึ้นมาเออให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำอร่อยไหม
อร่อย
อืมอร่อยว่าซั่นเป็นต้องไม่เปิด ข้าวเหนียวมะม่วง ปลาซิมไปแล้วให้หลานซิม ซิมแบบเป็นผู้ละจานมันซิมมาซั่นอันนี้มันซิมให้กิน <laughs> โอ้ยอยู่ปสามพี่น้องตัวบักแง่หลานสาวเพื่อสิจบ
ภาษาหยัง
อยู่ปสามเพื่อสิจบ
ภาษาหยัง
ปสี่แล้วปีสี่ปสี่ปีนี้ตัว ก็บ่แม่นบ่อืมอร่อยไหมบ่ล่ะ
อืม
อ่ะกินเลยไงเร็วๆไงแล้วมาเลี้ยงป้า เขาว่าเขาสิบ่เลี้ยงเขาสิไปโปรดวัดสันพี่น้อง <laughs> เบิ่งหลานคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยค่ะเด้อนางเฮ็ดกะทิอันข้าวเหนียวบักม่วงเหี่ยวขึ้นนำ นางขี้กะทิข้าวเหนียวบักม่วง กินกับหลานว่างๆเฮ็ดสุลูกสุหลานกินซอผู้เฒ่า โอ้กินข้าวเหนียวพูดออกมาดู เสียบป่ะ
อืม
กินให้หมด ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะเด้อ ข้าวเหนียวมะม่วงว่าซั่นเพิ่นว่า เฮาก็บ่ต้องลงทุนหยังหลายเนาะข้าวเหนียวบ้านเฮานึ่งเอาพี่น้อง กะทิ มะพร้าวสองลูก มะม่วงเก็บเอาอยู่หน้าโคก <laughs> หน้าโคกคนนี้ล่ะหน้าน่ะเพิ่นบ่ได้ไปนำไปเก็บผู้เดียวไปกับเจ้าดังๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เด้อขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
Thank you so much guys for watching my video. I hope you enjoying my video and let to join with us eat Thai dish. Is sticky rice mix uh, coconut milk and rice mango. Is the rice mango yummy. Thank you guys. See you next time. Bye bye. ขอบคุณท่านผู้ชมนี่ลูกล่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
อืมแซ่บบ่
แบบ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย